สวัสดีคร
มากับตัวัเล็ก
บโอ้ยสวัสดีครับก่อนเร็ว ระวังระวังระวังเข็นดีๆนะระวังน้องคว่ำนะตาเอ๋ ตาเอ๋สวัสดีพี่ FC Hello ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับน้องอาลินอีกแล้วนี่ตาเอ๋ ตาเอ๋คนเก่ง
อยู่ลม
โอ้ ตอนนี้อาลินกำลังเล่นกับพี่ธันวานะคะแล้วก็พี่ใหม่เป็นคนเข็นนะคะส่วนเกลลี่นะคะไปทางด้านนู้นนะกำลังกินข้าวเสร็จนะคะทุกคน นี่อาเข็นเองเข็นดีๆนะระวังน้องคว่ำนะ เทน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 เอาพี่หายไปกันหมดแล้วพี่ไปกันหมดแล้วแล้วเหลือใครเนี่ย <laughs> เหลือพี่วาเหรอพี่วากับน้องอาลินเหรอไหนจอดติจอดติจอดติอะตาเอ๋ ตาเอ๋ อาจารย์เอ๋โอ้คุยเหรอลูกอาลินคุยเหรอคะ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันเร็วอุ๊ยธันวาไปหาน้องเซนดีกว่าปะเราไปทักทายพี่ลินดีกว่าวันนี้พี่ลินมากับเราด้วยนะอ่ะโค้งเลยไป ไปหาน้องเซนกันน้องเซนมานี่แล้ว
จ้าไปไหนกันจ้าไปไหนกันจ้า
โอ้ยมีรถด้วยเหรอคะ
ไปไหนกันจ้า
เบาๆพี่ว่าเบาๆเราวิ่งไม่ได้นะ <laughs> ไปหาน้องเซนกันดีกว่าเนาะ พี่ใหม่ขี่สกูตเตอร์อีกด้วย <laughs> ไป นี่พาอาลินไปหาพี่เซนก่อนว้า ไอ้อ้วงมานี่เร็วน้องเซนมานี่เร็วโอ้ วิ่งไปนู่นแล้วนะคะ วิ่งไปแล้วโอ้ อันนี้กำลังคุยกัน
มาไปไหม
ไป เดี๋ยวเราไปหาน้องเซนเอ้าน้องเซนกับพี่ลินไปทางนู้นแล้วนะคะตอน
มาซ้อนนี่ไหม
นี้ลมแรงมากทุกคนลมเย็นมากไป
ไม่มีใครซ้อน
ไม่มีใครซ้อนหรอพี่ใหม่ไปเลย <laughs> ตอนนี้ไม่เหลือแม่เกดกับน้องอาลินแล้วค่ะ ลมเย็นเลย ลมเย็นไหมคะอาลิน นะ นะสวัสดีพี่ FC อาลินก็มีช่องเหมือนกันนะคะชื่อว่าอาลินแฟมิลี่ใช่ไหมคะ คนนี้มีช่องไหมคะ <laughs> ช่องว่างพี่ลินสวัสดีค่ะ สวัสดีคร
มากับตัวัเล็ก
บโอ้ยสวัสดีครับก่อนเร็วเอาไปไหนไปไหนนี่นะน้องเซนโตแล้วทุกคน เอาพี่วับไปไหนอีกวันนี้เรามีเด็กเยอะนะเราก็ต้องแบบว่าทยอยถ่ายกันคนนู้นคนนี้นะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นพี่เลี้ยงน้องอลินเหรอโอเค โอ้ตอนนี้ลมเย็นไหมท่านวาลมเย็นนู่นไปขี่สกูตเตอร์ละ เทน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 สวัสดีครับ น้องเซนลูกใครครับโอ้ยจะล้มจะล้มไหนแม่อยู่ไหนครับไปแล้ว ไม่ยอมฟังแม่เลยไม่ฟังแม่เกดเลยใช่ไหมใช่ไหมคะไอคนนี้ฟังหรือเปล่า จะร้องแล้วเหรอจะร้องเหรอร้องเปล่าร้องไหมเอาแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่อะ น้องเซนมานี่เร็ว เร็ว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 ระวังล้มนะ นี่พี่เกลลี่มาเล่นกับน้องอารินแล้วเอาอุ้ย
น้องจะให้ขี่
อ๋อน้องจะเข็นรถเหรอคะโอเคเอาไปพี่เกลเร็ว
ใช่
อ๋อพี่เกลเข็นเนาะ วันนี้เป็นพี่เลี้ยงเหรอคะวันนี้พี่เลี้ยงน้องสองคน
ไป
เออ ระวังระวังระวัง ยิ้มหวานหน่อยพี่แก้ว